อยากมีแบบนั้นไงใช่ไหม ทุ่งหญ้าโล่งๆสมัยก่อนงัวที่นี่มีกี่ตัวพี่
กล้องใช่ไหม
มีห้า
ว่า งัวเราถูกขโมยหรือเปล่าเพราะมีรอยเท้าออกไปจากที่ที่
ที่เราไปเจอตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ไหมเสร็จไปกอกล้องดีที่ไหนได้
เจ็ดโมงเนี่ย
เราไปดูกล้องเสร็จ มันก็กลับเข้ามาอีก
จ่าฝูงเหรอฮะ
ที่แท้มันไม่ได้ออก
จ่าฝูงไอ้ตัวนี้ตัวเมีย
อ๋อจ่าฝูงเป็นตัวเมียเหรอ
เนี่ย
อืม
เนี่ยไอ้พวกนี้สี่ห้าหมื่นหมดนะตัวเนี่ย
ไม่
มัน อยู่ตรงไหนอะ
อืม โอ้
ป่านู่นก็มันคงมันคงเดินมันคงเดินหวิบตรงนู้นน่ะ
ไอ้ไอ้ข้ามสายไฟเส้นนี้ไปเนี่ยมันมันมันทางอะไรฮะเนี่ย
อะไรนะ
สายไฟเส้นเนี้ย
ก็มีที่ของเราไง
อ๋อข้ามไปกับที่เราด้วย
ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่ฝั่งเราฝั่งเดียวข้ามสายไฟไปหมดป่าสวนนู้นใช่นะนู่นน่ะป่าสวนนู่นพี่ง่ายที่ไม่ปรับพื้นที่ดินแดงๆนู่นน่ะใช่หมดนู่นน่ะ
นู่นน่ะ โอ้
ไม่ใช่ตรงนี้นะนู่นนะ
โอ้กว้างกว้าง
นี่ล้อมรั้ว